ครับวันนี้วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเด้อ ผมนครตะลอนทัวร์ยังอยู่ที่สวนสถาพรอินทผลัมครับ นะครับตอนนี้ก็สีพาเบิงอ่ะ เกี่ยวกับ ต้นอินทผลัมนะครับที่เพิ่นจำหน่ายอยู่ในสวนเพิ่น นะครับอันนี้เป็นป้ายสะพานแขวนลานจอดรถสวนอินทผลัมชมโคกหนองนาห้องน้ำเลือดประช่ำ ร้านกาแฟ <laughs> ต้นแค่
อ๋อ เอาขึ้นยัง
เอาบริเวณสวนเพิ่นก็โอ้ยร่มรื่นครับหน้าบ้านเพิ่นมีห้างนกบ่นั่นย้ายจริงนะ
ฮะ
มีสะพานห้างนกอ๋อเดี๋ยวเบิ่งอ่า อ่าผลิตภัณฑ์นะครับที่เพิ่นจำหน่ายในสวนนอกจาก อ่าอินทผลัมนะครับที่เป็นผลให้พี่น้องได้กินแล้วก็ยังมี ต้นพันธุ์อินทผลัมอันนี้มันหยังครับนี่
ตัวนี้เป็น ไม้ ไม้ป่าครับเตรียมสิปลูก
โอ้เป็นไม้ป่าเนาะ
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอันต้น ต้นมั่งมีครับอันถ้าภาษาบ้านเขาเอิ้นต้นบักมั่งครับ
อืม ต้นบักมัง
ครับ
ต้นบักมัง
ตัวนี้ก็อ่าก็ก็มีจำหน่ายอยู่ครับ
อืม
ครับแต่ว่าก็ก็บ่มี
อืม
บ่หลายก็ดอก
ต้นบักมัง ต้นเท่าไหร่ครับบักมังนี่
พอแบ่งให้ได้ ก็อยู่ประมาณสิบบาทนะครับ
โอ้สิบบาทต้นละสิบบาทเอาเบิ้งพี่ครับพระเอก คืออินทผลัมนะครับประจำสวนเพิ่นนี่ครับ
ครับพวกพวกนี้เป็นนอตอนครับใส่ใหญ่
อันนี้เป็นนอ อันนี้นอตอนนะครับของบาฮี่ป่ะครับบ่
ครับ ของใบฮีเหลือง
นอตอนใหญ่ขนาดนี้นอเท่าไหร่ครับ
อันนี้ มันบ่ได้เตรียมเสียไปปลูก
อ่าพวกนี้ก็บ่ถึงหมื่นหรอกครับหน่วยใหญ่แต่ว่าคือก็สิปลูก
อืม
อ่าได้แต่รอบใกล้ๆแหละครับเพราะมันใส่ใหญ่กันนะมันมันบ่น่าจะ <laughs> ไปไกลบ่นะ
ราคาตกลงกันได้
ครับราคาบ่ถึงหมื่นครับตัวนี้
ราคามิตรภาพ
คันไส้ไส้ใหญ่เป็นหยังก็ไปไกลบ่ได้
เพราะว่ามันบ่สะดวกคันไปไกล
อืมขนยากเนาะ
ครับก็มีอ่า
บ่เกินหมื่น
ตัวบาฮีบาฮีเหลืองครับตัวนี้
นอนได้น้อยเด้อครับนอนได้น้อยนี่เด้เท่าไหร่
อันอันใดครับ
นี่ไหมนอนได้น้อยหรือราคาบ่ถึงหมื่น
อ๋อ ซุ้มมื้อนี้ก็ประมาณห้าหกพันนี่แหละ
โอ้หาหกพันเนาะบ่เกินหมื่นเนาะนออินทผลัมเนาะเป็นนอยังไม่มีอ๋ออันนี้เป็นต้นพันธุ์อันนี้เป็น
ครับ ครับผม
บาฮีกันบ่ครับหรือจังได
ครับเป็นบาฮีเหลืองครับผม
บาฮีเหลืองเป็นเพาะเนื้อเยื่อ
ครับพวกนี้เยอะครับ
อืมถือบอกต้นต้นแม่ต้นหยังไดเลย
เป็น
โอ้อันนี้เป็นต้นแม่ทั้งหมด
เพศเมีย ครับเพศเมีย
เพศเมียนะครับบอกเพศเมียเนาะเขาปลูกอินทผลัมนี่ เขาปลูกเพศเมียจำเป็นต้องปลูกเพศผู้นะบ่ครับ
เพศผู้ก็
ต้นเดียว
เฮา
สองต้น
เฮาเฮาก็ถ้าว่าจำเป็นก็จำเป็นอยู่หรอกครับแต่ว่าก็
อืม
เอ่อ เอ่อเฮาเอาในอันของอ่า เฮากินแล้วคล้ายๆว่าซื้อหน่วยมันไปกินแล้วเอาในมันไปไปกาก็ มันก็สิได้เป็นต้นผู้นะครับผมว่า
โอ้ได้ต้นผูคือกันบ่ได้บ่ได้ยาก
ครับบ่ ครับเอาเอาแบบพอเม็ดของผมก็ใช้แบบนี้นะครับ
อืม สองร้อยห้าสิบต้นนี่ใส่ต้นผูจักต้นครับ
อยู่ประมาณอ่าสิบกว่าต้นเนี่ยแหละครับ
สิบกว่าต้นสำหรับผสมพันธุ์เนาะ
ครับ แม่นครับ
ต้นขนาดนี้เท่าไหร่ก็ครับนี่
อันนี้อยู่ สองพันห้าครับ
สองพันห้าเป็นบาฮีหยังเกาะ
ตัวนี้เป็นบาฮีเหลือง
บาฮีเหลืองจักเดือนละครับนี่จักเดือน
อันนี้
อืม
มันอยู่น้ำอันนั้นกระโดนนั่นอยู่น้ำเขาห้าห้าทะลุเบิดแล้วครับเห็นบ่ครับ
โอ้ห่างทะลุ
ผมมาเฮ็ดอยู่นี่ก็
เป็นปีบ่เป็นปีบ่
เดือนเดือนกว่าครับ อ๋อสองเดือนกว่าแล้วต้น
โอ้สองเดือนกลัวเนาะสองเดือนกลัวเด้อ
ครับผม
สามพันบ่ครับบ่
บ่บ่ครับตัวนี้สองสองห้าครับ
โอ้สองพันห้าเด้อ
ครับ
สองเดือนกลัวสองพันห้าครับเอาเป็นเนื้อเยื่อบาฮี
หากทะลุอ่าหากทะลุก้นเบิดแล้ว
เป็น อืมเป็นตัวเมียได้อครับเด้อนี่ นะครับสองพันห้า
สองพันห้าแล้วก็
อ่าฮะทะลุอันใหญ่ขึ้นมานี่เลยครับเป็นเป็นถุงขาวๆนี่แม่นหยัง
นี่เห็นบ่หาก
ถุงขาวๆนี่
เอ่อ พวกนี้เป็นอัน บาฮีเอ้ยโคเนซี่สีแดงครับพวกนี้
โอ้เป็นสีแดงเป็นพันธุ์โพเนซี่สีแดง
กะ กะ โคเนซี่ครับโคเนซี่สีแดงลูกแดงจึ้งกึ้งเลย
อืมต้นเท่าใดครับนี่ต้นเท่าใด
พวกนี้ไส้ใหญ่ครับเลี้ยงมาแปดเดือนแล้วอยู่อยู่อยู่อ่าสามพันห้าครับ
โอ้แปดเดือน สามพันหาเนาะกับโบแพงในต้นใหญ่ขนาดนี้สามพันหาเด้อ
ครับ ถ้าเอาไปปลูกก็ถ้าเลี้ยงดีก็อยู่ประมาณสองปีก็ได้กินแล้วครับเพราะว่าผมผมเลี้ยงไปเกือบปีแล้วครับ
อืม สองปี อืมสองปีเนาะประมาณนี้ โคนนโคนันซี่บ่
โคเนซี่โคไนซี่
โคไนซี่ ออกสีแดงๆเนาะครับเนาะ
ครับ
หรือบากันอินทผลัมแดงที่เขาเห็นเนาะบ่
ครับผม
แต่ว่าส่วนมากจะเห็นแต่พันธุ์สีเหลืองคือบาฮีนี่เนาะ
ครับ
อันนี้โคนันซี่เลยครับเด้อนี่เอา มีหมดเนาะอยู่นี่เนาะ อันพี่น้องได้ก็มาเอาได้บ่ครับบ่
ครับผม
อืมจำหน่ายอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็บาฮีทั้งหมดบ่ครับบ่
นี่ก็บาฮีเหลืองครับ
บาฮีเหลือง
อันนี้เป็นโคเนซี่อ่าไส้เล็กครับอยู่สองพัน
โคดิสี่พันพันเม้ล็ดสีแดง
โอ
ครับ
อันนี้พันธุ์สีแดงเป็นอินทผลัมพันธุ์สีแดงโคนันซี่เนาะ
โคไนซี่
โคไนซี่โคไนซี่เด้อ
โคไนซี่ต้นละเท่าไหร่นี้
อายุนี่สองพัน
อันนี้สองพันครับจักจักเดือนครับนี่สองพันนี่
พวกนี้ก็ ยังยังช่วงนี้ก็อ่าคล้ายๆว่าซ้ำอยู่ประมาณ
อืม
บ่บ่บ่ทันโดนปานใดครับ ดารากะ
ฮอดฟุตบ่นี่
ยังห่าง
ประมาณจักฟุตบ่
หากยังบ่ทันได้ออกอยู่ อันนี้ก็
ฟุตอยู่แล้วเนาะเบิ่งใบสุดๆนี่เนาะ
ครับอยู่เกือบสองเดือนแล้วตรงนี้ก็ได้
ประมาณสองพันนะครับเด้อโคนันซี่
โคไนซี่
โคไนซี่โคไนซี่โอ้ยเอิ่นผิดอ่ะอันนี้ก็แม่น
อันนั้นอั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 นนี้เนี่ยพ่อด้วยเนื้อเยื่อบ่
ครับ
คือกัน
ครับ
อืม
เนื้อเยื่อเบิดครับ
เนื้อเยื่อหมด
เนื้อเยื่อ
โคไนซี่กับเนื้อเยื่อ
อันพวกพวกนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อนอครับ
เนื้อเยื่อนอ
อ้าวเนื้อเยื่อเนาะเยื่อเนาะ
อันนี้มีได้ครับเด้อพี่น้องได้เด้อต้นละคือว่าวซ้ำว่าวแหละครับสองพันสามพัน
นี่แล้วเนี่ยสิกติปลูกอยู่หลังบ้านต้องซื้อแบบนี้ไปลงเลย
อันนี้คือนอพันธุ์เอิ้นนอพันธุ์เนาะ จิตแต่งมาจากต้น
ครับ
อันนี้ข้อดีคือเวลาไปปลูกสิคือต้นแม่เลยแม่ได้กับแน่นั่น
ครับผม
ให้แน่นั่น
บอกกลายพันธุ์
สองก็ให้ผลผลิตเร็วฮ้อนต้นใหญ่แล้ว นะครับประมาณจังหาพันเนาะครับต้นนี้เนาะ
หมื่นกว่านี้
เป็นเนื้อเยื่อ
ก็
หาหกพันเจ็ดพัน
ครับผม
ประมาณนี้เด้อ เอามีหมดเนาะอ้อยหยังก็ครับนี่อ้อยหยังก็
ค่อยประดับผม จำบ่ค่อยได้ปานใด อ่าเขาซื้อมาแพงอยู่แต่ว่าผมผมมา
เป็นอ้อยประดับบ่ ปลูกสวยงาม
ครับ ปลูกจริง
บ่เป็นอ้อยคั้นน้ำบ่เป็นอ้อยส่งโรงงานแต่ว่าเป็นอ้อยประดับเลยครับเด้อ แต่ว่าก็สามารถกินได้อีกกันล่ะเนาะ
กินได้ครับ
กินได้เด้อ
ต้นละร้อยผม
คอเท่าไหร่ก็
ซื้อซื้อซื้อเขามาขอขอละสองร้อย
คอเดียวเนี่ยนะ
แม่น
สั้นๆนั่นนะ
ครับ
คอละสองร้อยป่ะ
อันนี้ ผมซื้อต้นโอ้ผมมัน ขายพี่น้องต้นต้นละร้อยแบ่งปันให้ต้นละร้อย
โอ้แบ่งปันให้ต้นละร้อยต้นน้อยๆนะบ่ครับบ่ หรือ
แต่เบิดเบิดกระถางเลยนะ
โอ้กระถางละร้อยนะครับเด้อเด้อเป็นอ้อยสวยงามครับ
ครับ
เพิ่นซื้อมาคอละร้อยมาพอพันก็ได้ซ้ำนี่แหละเด้อ เอาบาทนี้ บริเวณนี้ ใส่ก็ครับดอกไม้ได้ก็ว่าสี
อ๋อ ครับนี่พวกเอ่อ
ดอกไม้
แม่นเบิด
คุณนายตื่นสายนะครับพวกนี้
คุณนายตื่นสายที่
มีทุกสีนะคุณ
ที่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรู้จัก กันจักได้เนาะ จำนายคือกัน
อยากได้ก็ นายแบ่งปัน
จำนายแบ่งปัน นะครับ
เข้าห้องน้ำก็ได้ค่ะ ไม่ทุกสีเด้ สีขาว
สั่งทางใดก็ได้ก็ครับนี่ เคอรี่บ่
สั่งสั่งได้ครับสั่งได้
โอ้ส่งเคอรี่เอาหันจากได้ อ่าต้นพันธุ์ของ คุณนายตื่นสายแต่ว่าคุณนายตื่นสายเป็น ถ้ามาที่เห็นเป็นสีแดงๆนะครับเนาะ
มันมีมีทั้งอ่าอยู่นี่มีสี่สีครับ
มีสีสีบ่ สีใดนะครับ
มีสีขาวสีแดงสีชมพู
สีแดงสีชมพู อืม
สีส้ม
คันอยากได้
ครับ
สั่งซื้อได้เนาะ
ครับผม
จากสวนสถาพรนี่นะครับเด้อสั่งส่งเคอรี่ก็ได้เพราะพี่น้อยอยากได้ กาโทรมาเดี๋ยวผู้อยู่เบิ่งเด้อเบอร์เท่าไหร่ก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามสี่
สองสามสี่
สามศูนย์สี่สาม
สามศูนย์สี่สามนะครับเด้ออยากได้เด้อพันธุ์ของคุณนายตื่นสายแต่ว่า เป็นคุณนายตื่นสายบ่ธรรมดาเลยครับเป็น คุณนายตื่นสายที่นั่นละเพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านเพิ่นนี่เด้อ อันนี้เป็นร้านกาแฟเก่านะครับเนาะ
ครับ
สิเปิดมื้อใดก็ครับนี่
ช่วงนี้ก็น่าจะเปิดประมาณนี้แหละครับประมาณสิบห้านะครับ
สิบห้ากรกฎาคมครับ
ครับ
เป็นอินทอ่าเป็นกาแฟผสมอินทผลัมคือเก่า
ครับ
เมนูเก่าเนี่ยเนาะ
ครับผม
อ๋อจำนายวันเปิดงานคือวันที่สิบห้า อืมกรกฎาคมนะครับเด้อนี่กรกฎาคม เป็นร้านกาแฟนะครับคอฟฟี่สวนสถาพร เรียกว่า มีหมดนะครับแต่ว่าพิเศษคือ กาแฟที่ ผสม ลูกอินทผลัมสดๆนี่นะครับเนาะ เอาสิมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับกลมกล่อมได้ประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับอันนี้เป็น ร้านกาแฟนะครับก็จะมีหม่องนั่งกินมีกระเช้านะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวสิจบคลิปนี้ไว้นี่สักก่อนนะครับเด้อเป็นคลิปของอ่าต้นพันธุ์กับร้านกาแฟ ต่อไปสิเป็นโคกหนองนาหรือต่อกันไปเลยบ่ครับบ่
แล้วแต่ครับ
ตั้งไปตัดอีกเทื่อนึงเอาต่อก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายยาติกหน่อยเพิ่นสิเข้าทางสะพานลองไปทางสะเป็นยังไงครับโคกหนองนาเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นหลายเพราะว่าต้นไม้ใหญ่แล้ว
ครับ
ต้นไม้ที่ปลูกไว้ต้นบักพร้าวใหญ่แล้วถือว่าโอ้ยสมบูรณ์นี่บ้านนะครับบ้านละทรงไทยเพิ่นนี่
เบื้องทางนี้แห้งงามครับ
มาสร้าง
ดูด้านข้างถ่ายทำด้านข้างสุดยอดเลย
สร้างอยู่จักปีบ่เนี่ย
สร้างมันก็บ่โดนแล้วครับผม
ปีกายนี่แม่นบ่
ครับ ปีกาย
สองปีเนาะ
ปีก่อนหรือปีกาย
ใช้เวลาสองปี
ก็ยก ปี ปีกายนี่แหละครับ
ปีกายเด้ปีกาย
เกือบสองปีปีกว่า
อืม บรรยากาศดีนะครับอันนี้คือสวนอินทผลัมสถาพรอันนี้คือเป็นโคกหนองนาของคุณพ่อสถาพรกาบก่อนนะครับเด้อเพิ่นเฮ็ดมาจักปีแล้วครับโคกหนองนานี่
เฮ็ด เฮ็ดมาจักปีแล้ว มัน มันเฮ็ดเรื่อยเรื่อยเนาะ
เฮ็ดมาเรื่อย
รวมแล้วฮอดห้าปีป่ะจ้ะ
เอ่อ ผมก็
ๆพร้อมอินทผลัม
เอ่อ ก็ประมาณนั้นล่ะครับ คล้ายคล้ายมัน มันมีเอ่อสาหนึ่ง
อืม
แล้วก็ค่อยขุดต่อไป
อ๋อคือพัฒนาปรับปรุงเรื่อยๆร่วมห้าปีแล้วคุณห้าปีหกปีแล้วค่ะ
แม่นครับ คล้ายคล้ายว่า ขุดไปปีละบ่อสองบ่อประมาณนี้นะครับ
อ่าคือเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปทางพี่ก่อนเนาะทางสะพานเนาะ
ครับ
เดี๋ยวได้จักนาทีแล้วผมเบิ่งมันมันเป็นกิ่งพันธุ์เอาได้ดอกไปอีกแล้วก่อนจะเป็นคลิปนึงทางพี่เอาติ๊กมาทางพี่ยายติ๊กเอาไปทางพี่นะครับส้มโคกหนองนาของคุณพ่อสถาพรอินทผลัมไว้คุณพ่อสถาพรกราบกรอนเจ้าของสวนสถาพรอินทผลัมครับนี่เพิ่นสิเฮ็ดบันไดผมก็เคยถ่ายน้องเบิ่งแหละครับแต่ว่าปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเด้อเอาปีนี้พร้อมใจติ๊กมาเบิ่งเอาโคกหน้าเพิ่น
ในช่วงนี้อากาศมันมันบ่นี่เนาะ
เอามุมนี่ก่อนคุณพ่อนี่มุมนี่
อืมบ่ฮ้อน
มันมันคล้ายคล้ายมันถ่ายจั่งซี้เห็นบ่
อืม
เอามุมนี่ก่อนเดี๋ยวคือมุมดีแต่มุมนี่
ครับ
อืม
เอาคุณพ่อลองเว้ากันนะเอามีหยังแน่นี่เอา
อันเลี้ยงปลายังไงอ่ะ
ในโคกหนองนานี่
อ่า
อู้ เห็นบ่ปลาตอง
โอ้ปลาตอง
ตองกลาง
ปลาตอง
มีสระนี่นะครับเนาะอันนี้เป็นสระธรรมชาติบ่
ตัวนี้เป็น เป็นผมขุดปีกายนี่ก็
อ๋อ
เสี้ยมเสี้ยมจากปี
อืม
ปี เอ่อ
อืม
ปีกายนี่บ่บ่ใหญ่ส่ำนี้
ครับ
มันจะมีสระหนึ่งอยู่เทิงแม่นบ่
แม่นครับ ครับ สระ สระ
จ้ะ
โอ้สระนี้อันนี้เป็นสระเป็นห้วยเก่าบ่
กลมนี่ครับ บ่แม่นห้วยครับ ขุดเป็นที่นา
โอ้ขุด
ที่นาเจ้าของ
เป็นที่หน้าแต่ว่าขุดเอา
เพิ่นเพิ่นขุดแล้วเพิ่นเอาดินไปถมสร้างบ้านไง
แม่นครับ
อืม
ผมผมขุด
เออ
เอ่อ ในในโซน
โอ
เออ
้
นี้นะ
แล้วเอาไปถมจ้าถมแล้ว
เอาดินไปถมพุ่น
แม่น
สร้างบ้านทรงไทยหลังนั้นน่ะค่ะ
โอ้ดินไปถมพุ่น
ครับ
เลี้ยงหยังนะครับธรรมชาติบ่หรือปลานิ่นปลาหยัง
ก็ก็กึ่งธรรมชาติครับมีก็มีปล่อย
กึ่งธรรมชาติ
ปล่อยลงไปเพิ่มเติม
มื้อใดอยากกินปลาก็เอาเลยว่านแห
อันนั้นสวนกล้วยนะ
ครับ
เลย
บ่แม่นของเฮาแม่นบ่
เป็นของ อ่า ท่านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นตั่วครับ
โอ้ของของใจเคียงเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาคือกันเนาะ
อ๋อพี่น้อง พี่น้องป้องปลาย
แม่นครับ
บรรยากาศดีๆเด้อของคุณพ่อนี่คือโคกหนองนานะครับส่วนนี้เป็นโคกหนองนาเมื่อกี้พาเบิ่งสวนอินทผลัมนะครับบาดนี้เบิ่งโคกหนองนาเด้อครับเด้อ
นี่นะกระดองกระตองตัวใหญ่ใหญ่
ป๊าดปลาตองพุ่น
ปลาตองบ่ครับปลาตองหรือปลากายเอาคุณพ่อ
ได้ให้อาหารบ่นี่
เอายายติ๊ก
จะให้เป็นครั้งคราวล่ะครับ
ปลาตองหรือปลากายปล่อยหลายบ่ครับปลาตองหรือปลากาย
อ๋อโยนลงไป
บ่หลายครับ แต่ว่ามันก็แผ่วเอง
บ่หลาย
จะออกแม่แพร่ลูกเนาะ
โอ้ออกแม่แพ้ลูกเอง
ครับ
ต้นกล้วยนี่เป็นอาหารมันบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ที่โยนลงไปนี่เนาะ
หอยสาลี่ก็มากินนะ
หอยเชอรี่ก็มากิน
อืม
หอยเชอรี่มันชอบกินแทะแทะ
มัน
อืม
ต้นกล้วย
อันนี้สะพานสำหรับยางชม
ครับ
อืม
พี่น้องสิมาถ่ายรูปถ่ายหยังก็ได้บ่ครับบ่
อ๋อ
แม่นครับ
เขามาชมสวนมาถ่ายรูปมาเล่นได้เนาะ
มันได้ย่าง
อ่าร้านกาแฟนี่ละ
ตลอดเวลาบ่ครับ
ครับผม
แต่เช้าฮอดหกโมงเนี่ยติ
ครับ
อืมนะครับเอาพี่น้องสิมาเที่ยวเล่นได้เด้อโคกหนองนามาถ่ายรูปมาชมอ่าธรรมชาติเอาต้นกล้วยนี่โผล่ขึ้นมาสิบ่ครับบ่
ทัน
โอ้
ตัดไปปลานะจ๊ะ
บ่ทันได้ตัดออกอยู่
บ่ได้ตัดดอกมันต้นกล้วยหรือต้นดอกไม้ก็
ต้นกล้วยต้นกล้วย
ต้นกล้วยบ่
มันมีกล้วยก็มี
ดอกไม้ก็มีดิดิ
อืมนะครับเอา
มีกล้วยกับอันนี้
อ๋อแล้วเขาก็ตัดไปให้ปลา
บ่ได้ นั่นเนาะเอาเป็นธรรมชาติแหละครับเป็นนั่น
ครับ ตัวนี้ผมว่าสิเป็น
เครือไม้ขึ้นมา
เป็นเครือนั่นแหม ผม ผมว่าจะเฮ็ดเป็นเอ่อ
อืม
ซุ้ม
ซุ้ม
ซุ้มให้เป็นร่มอ่า
เขาเขาเขาเอิ้นอิหยังอะ ม่าน ม่านบาหลีตัวนี้ตัวนี้
โอ้ ขึ้นมาทางพี่บ่
อ๋อม่านบาหลี เหมือนเหมือนที่อยู่ข้างหน้าไง
ครับ แม่น
ตรงนั้นน่ะ
โอ
ครับ
อ๋อตรงที่มีเปลน่ะ
้มันสิเฮ็ดเป็นซุ้มเนาะ
แต่ซุ้มพวกพวกหมู่นี้มันสิย่อย
อืมอืม
ตัวนี้มันสิย่อย
อืมเป็นม่านบาห้ลี
โอ
ครับ
มันสิขึ้นมาเด้อครับเด้อ
คล้ายๆเหมือนฤาษีลงมาโอ้
แม่นครับมันสิเป็นย่อยเป็น
โอ้มีแนวคิดมีโครงการอยู่
เป็นไม้
แล้วก็จะทำโครงเหล็กขึ้น
ผมนึกว่ามันปลูกไว้ซื่อ
ครับ ครับ
โครงขึ้น
สิเฮ็ดเป็น
อ่า
ซุ้มเป็นซุ้มเนี่ยอยู่สะพานขึ้นมานี่แหละ
แล้วเวลา เวลาคนมาแล้วมันจะได้ไม่ร้อนไงเออก็เดินเป็นที่เขา
อืมอืม โอ้ครับเอาเอาคุณพ่อไปอีกกันนะบัดนี้สะพานนี้เดินได้ไม่เกินห้าคน
โอ้ยอ่อนซ่อน เนี่ยมาตังวากันเนี่ยแบบ
สะพานนี่คือสะพานข้ามน้ำนี่เนาะ
เป็นสะพานแขวน สะพานแขวนจ้ะนั่นแขวนนั่น
อ๋อนี่ครับบรรยากาศ ของโคกหนองนาก็จะมีสะพานนี่แหละครับเด้อ
สามคนก็เป็นยังไง
เป็นโคกหนองนาเชิงท่องเที่ยวเด้อ
เชิงเกษตร
เอา เชิงเกษตรเชิงท่องเที่ยว
เกษตรเชิงท่องเที่ยว
นี่เป็นสะพานแขวนครับเดินได้ไม่เกินห้าคน
สิบคนแล้วมันลน
โอ้ นะครับ
รับน้ำหนักได้ไม่เกินครั้งละห้าคน
เอาถือว่า
ที่จริงมันก็ได้เป็นสิบพู้นล่ะครับ
ออก
จ้า
ออกแบบ
แต่ว่า
แต่ว่าหันว่าไว้
ได้ดี ออกแบบได้ดีครับ
เพื่อเพื่อมีคนอ้วน
พี่น้องที่มายืนถ่ายรูปอยู่สะพานแบบยายติ๊กนี่ก็ได้นี่เนาะ
ว่าไว้ซื้อ โอเคเลยนี่เห็นนี่เห็น
นี่ โอ้ยเห็นพูนเห็นสูงสูงเห็นบ้านทรงไทย
ก็จะได้เห็นน้องกาแฟนี่วิว สุดยอดเลยชิวๆเลยค่ะ
อืมถือว่าสวยได้นี่เด้อ
อืมอ่อนซ่อนดิ
บรรยากาศ เห็นหอน้ำประปาพูนอันนั้นเป็นภูเขาบ่ยายนั่นบ่แม่นบ่
อ่อนพูดจังไหนมันอยู่
เป็นชีฟ้าเป็นชีฟ้า <laughs> โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดีเนาะ
ตามั่วเลย คนน่ะไม่ห่มดอกเฮ็ดบัดนี้เอา
เกษตรเชิงท่องเที่ยวครับโคกหนองนา สถาพร
บ้านหยังเกาะบ้านสมสะอาด
สถาพรกาบกรบ้านสมสะอาด ตำบลสมสะอาด อำเภอกุชินารายหรือบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอกุชินารายนี่
บ่อน้ำลึกระวังลูก
กับอำเภอบัวขาวอันเดียวกันนะครับเด้อ โอ้บ่ได้ตัดหญ้าเนาะ
นี่เราสิเฮ็ดหลายอัน
บ่อน้ำลึกระวังลูกหลาน
โอ้นี่บ่ส้มแบบนี้นะส้มส้มส้ม
ซุ่มบักบวบตัวนี้
อืม
อันนี้ต้นกันเก่าเขานี่บ่ ต้นกันเก่านี่บ้านเขาเอิ้นต้น มันป่า
ดูว่ามีชื่อ
ดอกมันหอมบ่ครับออกมานี่ ปลูกไว้หลายบ่ครับนี่
โอ้นี่เขาว่าหอมดอกกันเก่าอะเนาะ
จักต้นครับประมาณจัก
ก็หลายได้รอบ
ร้อยต้น
ประมาณร้อยสองร้อย
มาปีเก่าหลายที่หยัง
ปาด เอาเอา เดี๋ยวสิจบคลิปนี้ไปแล้วก่อนเดี๋ยวสิไปอีกคลิปหนึ่งท่านได้บุญไปเบิ่งเกษตรได้บัดนี้ เอา นี่ครับเอาได้มาชมนี่อันนี้เพิ่นสูงว่าเราที่ปลูกบักบวบนะครับเด้อ
อืม
โคกหนองนาก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับเด้อเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้ว โคกหนองนากับประสบความสำเร็จนะครับสวนตะสวนอินทผลัม กับประสบความสำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่าง นะครับพี่น้องเกษตรกรที่มาเบิ่งมาชมเลยครับสวนของ พ่อสถาพรกลับก่อนนะครับเด้อ ที่บ้านสมสะอาด นะครับตำบลสมสะอาดอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ